ข้อที่ 26 ข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยมี 10 จำนวน ประกอบด้วย x 1 x 2 x 3จนถึง x 10โดยที่กำหนดเงื่อนไขมาคือ xi เนี่ยจะเท่ากับ i ก็ต่อเมื่อ i เป็นจำนวนคี่ และจะเท่ากับ 2i บวก2เมื่อ i เนี่ยเป็นจำนวนคู่ แล้วมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้เนี่ยเท่ากับเท่าใด ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องหาค่า x 1ถึง x 10ก่อน x 1เนี่ยเท่ากับ 1 เพราะว่า1เนี่ยเป็นจำนวนคี่ใช้เงื่อนไขแรก x 2ใช้เงื่อนไขที่ 2 ก็คือ2คูณ2เป็น4บวก2ได้ 6 แล้วก็ทำแบบนี้ในทำนองเดียวกันจนถึง x 10เราก็จะได้ค่าทั้งหมด 10 ค่ามาแล้ว แล้วจากนั้นเนี่ยเราต้องเรียงลำดับข้อมูลถึงจะหามัธยฐานได้ ข้อมูลที่เรียงลำดับแล้วเนี่ยก็จะได้ 1 3 5 6 7 9 10 14 18 และ 22 ซึ่งตำแหน่งมัธยฐานเนี่ยเราจะหาได้จาก n บวก1ส่วน2ซึ่ง n เนี่ยเท่ากับ 10 บวก1ได้ 11 11 หารด้วย2ได้ 5.5 แสดงว่าตำแหน่งมัธยฐานเนี่ยคือตำแหน่งที่ 5.5 นั่นก็คืออยู่กึ่งกลางระหว่าง 7 กับ 9 ซึ่งตัวกึ่งกลางระหว่าง 7 กับ 9 เนี่ยก็คือตำแหน่งมัธยฐาน ซึ่งหาได้จากเอา 2 ตัวนี้รวมกันหารด้วย 2 ก็จะได้มัธยฐานเนี่ยเท่ากับ 8 จึงสรุปได้ว่ามัธยฐานเนี่ยคือ 8 เพราะฉะนั้นข้อ 26 จึงตอบตัวเลือกที่ 4